キャンディーの準備完了。よーし、火力全開。シュガー、アグー、出番だよ。やっはっ。ふっ。罰からは逃げられないわよ。嬉しいな。甘いものいっぱい食べてお祝いだね。
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม AdNiick กับเกม Etheria Restart นะครับ วันนี้เราก็ยังคงมาคุยกันถึงเรื่อง Dungeon Doki Doki ชั้น Inferno นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมได้ทำรีวิวทีมนี้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนั้นเป็นการพูดแบบเร็วๆเนาะ ส่วนคลิปนี้ผมจะอธิบายรายละเอียดของทีมให้มากขึ้นนะครับ ว่า ตรงไหนมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่ สามารถเอาตัวอื่นมาทดแทนได้ แล้วก็ตรงไหนที่เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของทีมกันนะครับ แน่นอนว่าตัวแรกที่จะต้องออกนะครับ แล้วก็เป็นแกนสำคัญของทีมเนี้ย นั่นก็คือน้องคาซิโยตัวนี้นะครับ โดยประเด็นที่เราจะต้องดูเนี่ย อันดับแรกก็คือ speed ตรงเนี้ย ต้อง 286 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ค่าความแม่นยำเนี่ยพยายามทำให้ได้เกิน 200 ขึ้นไปนะครับ โมดูลตรงเนี้ย พยายามทำให้มันเป็นเซต speed 12 ก็พอ เพราะว่าเราจะดัน speed ให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนเซตอื่นอ่ะ อันเนี้ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆมีแบบไหน ขอแค่ 2 อย่างที่ต้องโฟกัสก็มีแค่ speed กับค่าความแม่นยำตรงนี้พอ แน่นอนว่าเซตที่จะใส่เนี่ยฝั่งขวาก็จะต้องเป็น ในส่วนของแม่นยำหมดเลยนะครับ ตรง speed เนี่ยพยายามหาให้มันเป็นสีม่วง กับสีน้ำเงินเนี่ยให้ได้ทุกช่องนะครับ เพื่อที่จะดัน speed ให้ถึงเนาะ อีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือในส่วนของ shell นะครับ ตรงนี้พยายามรีหาให้ได้เป็นสีแดงนะครับ ของผมอันนี้สีแดงแต่ต่ำที่สุดเลยมันได้แค่ 16 นะครับ ส่วนช่องทางขวาเนี่ยพยายามรีหา passive นี้เนาะ Insight ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มค่าความแม่นยำขึ้น มันก็จะไปช่วย ลดค่าความแม่นยำในส่วนของโมดูลตรงนี้ให้มันทำน้อยลงได้นะครับ ส่วน shell ก็แน่นอนใส่เป็น Codex นะครับ เพราะว่าคาซิโยะเนี่ยจะต้องออก ulti 2 รอบ ในเรื่องของรายละเอียด skill นะครับ อันที่จำเป็นมากๆเลยก็คือ 1 skill 3เนี่ย อันเนี้ยต้องอัพอย่างน้อยถึงเลเวล4นะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสหลับให้ได้มากที่สุดเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครทำ speed ของตัวเนี้ยไม่ถึงนะครับ อันดับแรกเพื่อนๆสามารถอัพดาวน้องขึ้นมาจนถึง 6 ดาวได้ เพราะว่าการอัพดาว 1 ดาวเนี่ยจะช่วยเพิ่ม speed ได้ 5 หน่วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการอัพ skill 1มาจนถึงเลเวล4นะครับ ตรงนี้ ถ้าหากเรามาดูตรงศักยภาพเราจะเห็นว่าการอัพ skill 1มาจนถึงเลเวล4เนี่ย เราจะสามารถปลดศักยภาพที่เป็น speed ตรงนี้ได้นะครับ 12 หน่วยนะครับ ซึ่งการมาช่วยปลดศักยภาพตรงนี้ 12 หน่วย มันก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถทำ speed ของน้องคาซึโยะได้ง่ายขึ้น ตัวถัดมานะครับที่จะได้ออก turn นั่นก็คือน้องหยางนะครับ ตัวนี้มีหน้าที่แค่เปิด buff skill 2นะครับ เพิ่ม Attack กับเพิ่ม Crit Rate 2 ครั้งนะครับ shell ที่ต้องใส่แน่นอนว่าต้องเป็นมังกรนะครับ อันเนี้ยมังกรไม่ต้องอัพอะไรก็ได้ คือมีหน้าที่มารี skill ครั้งเดียว ให้หยาง buff skill 2 2 ครั้งนะครับ ถ้าหากว่าใคร damage ริโมชาเนี่ยยังไม่ถึงยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งเพื่อนๆสามารถอัพ skill 2ของหยางเนี่ยมันจะถึงเลเวล4ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งมันจะช่วยบวก Attack ขึ้นมาได้อีก 9%เนาะ หลักๆที่ต้องโฟกัสนะครับ ก็คือ speed ตรงนี้ คืออย่าให้เกิน 200 แค่นั้นพอนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยอะไรก็ได้เลยโฟกัสแค่ speed อย่างเดียวแค่นั้นเลย โมดูลเนี่ยเพื่อนๆจะใส่ยังไงก็ได้ ไอ shell เนี่ยจะตีบวกเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่ตรงเนี้ยอย่าเกิน 200 แค่นั้นเลยนะครับสำหรับหยาง ตัวต่อมาที่จะต้องออก skill เนี่ยก็คือน้อง Cross นะครับ โดยน้องมีหน้าที่ ลด defense ให้กับ monster เนาะแล้วก็เปิด debuff hacking ซึ่งจะทำให้ monster ถูกตีแรงขึ้นนะครับ ถึงแม้ในคลิปเนี่ยของผมมันจะเป็นเฟรย่าออก skill ก่อน Cross นะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆพยายามทำให้ Cross ออก skill ก่อนเฟรย่านะครับ แต่ว่าเอาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรขนาดนั้นนะครับ ในกรณี 2 ตัวนี้มันออก skill ต่างกันได้ แต่ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้ใช้ damage เป็นเฟรย่าเนี่ย พยายามให้ Cross ออก skill ก่อนตัว damage ตัวนั้นนะครับ คือยังไง Cross ก็ต้องออกก่อนตัว damage เนาะ สิ่งที่จะต้องโฟกัสของ Cross มีอยู่ 2 อย่างนะครับ 1 ก็คือ speed เนี่ย เอาให้ตามหยางให้ทัน แต่จะต้องก่อนตัว damage นะครับ 2 ก็คือค่าความแม่นยำตรงนี้ผมอยากให้ทำให้เกิน 200 ขึ้นไปนะครับ ในส่วนของ shell นะครับ ความจริง shell ก็คือแค่ใช้เป็น Codex นะครับ เป็นน้องมังกร เนาะส่วน option เนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ ผมโฟกัสแค่ว่า speed ต้องถึงกับค่าความแม่นยำต้องได้ 2 อย่างนี้ก็พอ ถ้าใครสังเกตเห็น เซตของโมดูลของผมเนี่ยจะเห็นว่าผมใส่มั่วมาก นั่นก็เพราะว่าผมต้องการลด speed ของน้องเนี่ยลงมาให้มันต่ำกว่าหยางนะครับ มันก็เลยทำ speed ยากนิดนึง แต่ว่ามันยากในแนวที่ว่าของผมมัน speed โมดูลของผมอะ speed มันเยอะเกินไป ผมต้องพยายาม drop speed ลงมาให้มันน้อยลงเนาะในกรณีที่ใครไม่ได้อัพ เลเวลของ Codex เนี่ย อันเนี้ยมันก็จะทำให้ทำโมดูลของ Cross ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ หลักๆมีอยู่แค่นี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องซีเรียสว่าน้องจะต้องถึก น้องจะต้องอะไร น้องมีหน้าที่แค่ลด defense บอสกับทำให้บอสโดนตีแรงขึ้นแค่นั้นเอง ในกรณีที่ใครไม่มีคอสนะครับ ผมก็ขอแนะนำเป็นน้อง RC 77นะครับ ตัวเนี้ย skill 3 สามารถลด defense ได้เนาะทำหน้าที่ได้คล้ายๆกับ Cross นะครับ ถ้าหากใครจะใช้น้องเนาะก็อัพ skill 3มาจนถึงเลเวล3นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสการลด defense เนี่ยให้ได้มากที่สุดนะครับ ข้อเสียของน้องก็คือน้องมี debuff ลด defense แค่อย่างเดียวนะครับ แต่ว่า Cross เนี่ยมันมี debuff hacking ซึ่งจะทำให้ monster ที่ถูก debuff hacking อ่ะมันถูกโจมตีแรงด้วย ดังนั้นถ้าหากว่าใครมาใช้ monster ตัวนี้เนาะ ก็จำเป็นจะต้องทำ damage ของ r e m o c h a ให้มากขึ้นนะครับ แน่นอนว่าในส่วนของโมดูลกับ shell เนี่ยก็ใส่เหมือนกับ Cross ที่ผมอธิบายไว้เมื่อกี้เลย ก็คือเน้น speed กับค่าความแม่นยำเยอะๆนะครับ ในส่วนของ shell ก็ใส่เป็นมังกร นะ ก็คือเอามาแทนที่ Cross เมื่อกี้เลย เพียงแต่ว่าถ้าใครใช้ตัวเนี้ย รีโมชาจะต้องทำ damage มากขึ้นแค่นั้นเองนะครับ อีกตัวละครหนึ่งนะครับที่สามารถนำมาใช้งานแทน Cross ได้ นั่นก็คือน้องนาฮอนะครับ โดย skill 3ของนาฮอเนี่ยทั้งสามารถลด defense เป็นหมู่ได้นะครับ แล้วก็สามารถแช่แข็งได้ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าหากใครจะเอานาฮอไปใช้นะครับ ก็ อย่างน้อยก็ลองอัพ skill มาจนถึงเลเวล4เนาะ ตรงนี้มันก็จะช่วยทำให้ทีมเนี่ยลงได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ส่วนโมดูลกับ shell ก็เหมือน Cross เมื่อกี้นะครับ ก็คือทำ speed ตามหลังหยางเนาะ แล้วก็พยายามทำค่าความแม่นยำตรงนี้ให้เกินกว่า 200 ขึ้นไป ในส่วนของ shell ก็ใส่เป็นมังกรนะครับ ไม่ซีเรียสว่ามังกรจะต้องอัพเลเวลเท่าไหร่อะไรยังไง เอาแค่มังกรมารี skill 3ใช้ 2 รอบแค่นั้นนะครับผม ตัวถัดมาที่เราจะคุยกันนั่นก็คือน้องเฟรย่านะครับ อย่างที่ผมได้บอกกันเอาไว้ในก่อนหน้านี้เนาะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เพื่อนๆทำเฟรย่าออก skill ที่หลัง Cross นะครับ ในกรณีของผมที่น้องเฟรย่าออก skill ก่อน Cross นั่นก็เพราะว่าเฟรย่าตัวนี้มันเป็นเฟรย่าตัวเดียวกับที่ผมเอาไปลงในดันหุ่นนะครับ ผมขี้เกียจแก้ของนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเฟรย่ามันออก skill ก่อน Cross แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้ซีเรียสว่าจะออก skill ก่อน Cross หรือออก skill ที่หลัง Cross เพราะว่าเฟรย่ามันมีหน้าที่แค่ตัดเลือด monster wave แรกเนาะ แล้วก็ทำให้รีโมชาเนี่ยปิด damage monster wave แรกได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ส่วนที่ต้องโฟกัสมีอยู่ 2 อย่างนะครับ 1 ก็คือค่า speed ตรงนี้ พยายามทำให้ออกทีหลัง Cross นะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าพอหยางมัน buff เนี่ยหยางมัน buff skill ให้2 buff เนาะ buff attack กับ buff crit rate พอมัน buff 2 buff ปุ๊บเฟรย่าจะถูกบวก speed ไปอีก 12 หน่วยนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆทำ speed อะบวกไปอีก 12 ด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือค่า crit rate ตรงนี้นะครับ ซึ่งในกรณีที่เพื่อนๆจะเอาเฟรย่ามาลง dungeon เนี้ย dungeon เดียวและใช้กับทีมนี้ทีมเดียวนะครับ เพื่อนๆทำค่า crit rate ตรงเนี้ยรวมให้ได้แค่ 55 ก็พอนะครับ เพราะว่าเฟย่ามันเป็นธาตุลม ส่วน dungeon โดกิโดกิอ่ะมันเป็นมอนธาตุน้ำหมดเลยนะครับ เฟย่าจะได้รับ buff ชนะธาตุเนาะก็คือบวก crit rate ขึ้นไปอีก 15 หน่วย ก็คือ 55 มันจะกลายเป็น 70 นะครับ พอหยาง buff crit rate อ่ะมัน buff อีก 30 นะครับ มันก็จะกลายเป็น 100พอดีนะครับ ในส่วนของเชลเนี่ยก็ใส่เป็น Revelation นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ คือน้องมีหน้าที่แค่มาช่วยตัดเลือดเฉยๆนะครับ คือถ้าทำให้มันแรงได้ก็ดี แต่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องแรงอ่ะ มันก็ผ่านอยู่แล้ว เพราะว่า damage หลักของเราอ่ะมันคือรีโมชานะครับ ต่อมาเราก็จะมาคุยกันนะครับว่าตัวไหนเนี่ยที่มันสามารถ ลงตำแหน่งแทนที่ของเฟรย่าได้บ้างนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าหน้าที่ของเฟรย่าในทีมนี้มันคืออะไรนะครับ คืออย่างที่บอกไปเนาะว่าหน้าที่ของเฟรย่ามีหน้าที่คือลงมาตัดเลือด monster ใน wave แรกเนาะเพื่อที่จะทำให้ monster มันเลือดน้อยลง แล้วทำให้ริโมชาปิด damage monster ได้ง่ายขึ้นนะครับ พอริโมชามันปิด damage ได้อะ ริโมชา skill 3อะมันจะรี ulti ของมันเอง พอมันรี ulti ได้อะ monster wave สุดท้ายอะมันก็จะถูก ulti ของริโมชายิงซ้ำไปอีกทีนะครับ ดังนั้นหน้าที่ตัดเลือดอะมันสามารถเอาตัวใด ๆ ก็ได้ที่มันจะทำให้ monster ถูกลดเลือดเป็นหมู่เอาลงมานะครับ อันดับแรกนะครับที่สามารถเอามาใช้แทนได้เนาะผมเริ่มไล่ไปจากตรงนี้เลยเนาะเมสไอาตรงนี้เอาไปแทนได้นะครับเมสไอาทำเป็นเซต โมเมนตัมบวก Fury นะครับแล้วก็ใช้เชลเป็นมังกรเนาะน้องมังกรเนี่ยมันจะมีเซตเชลสาย attack ที่สามารถใส่ได้ก็คือโมเมนตัมบวก Fury นะครับพอเอาไปใส่กับมังกรเนี่ยมันก็ทำให้เมสไอาสามารถใช้ ulti skill 3ได้ 2 ครั้งนะครับน้องเยลลี่นะครับบิวเหมือนเมสไอาเลยก็คือถ้าจะเอาไปใช้ก็คือเป็นเซตโมเมนตัมบวก Fury เนาะแล้วก็ใส่มังกรทำให้ ulti ได้ 2 ครั้งนะครับ ตัวต่อมาก็คือไฮริสนะครับไฮริสก็สามารถเอามาใช้ได้เนาะบิวเหมือนเมสอาเหมือนเยลลี่เลยนะครับ ตัวถัดมานะครับที่สามารถเอามาลงได้นั่นก็คือน้องโรซ่านะครับบิวเหมือนกับ ข้างบนเลย 4 ตัวเนี้ยที่ผมพูดมาเป็นตัวที่สามารถเอาไปบิวเป็น attack นะครับแล้วก็สามารถลงมาช่วยตัดเลือด monster ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถลงมาแทนตำแหน่งของเฟรย่าได้ แต่ว่าหน้าที่เนี่ยไม่ใช่หน้าที่เดียวกับเฟรย่า นั่นก็คือน้องบิยอนตินนะครับ คือน้องบิยอนตินเนี่ย มี skill 3 ที่สามารถ buff เพิ่ม crit damage ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่ง buff crit damage มันก็จะทำให้ ริโมชาเนี่ยสามารถยิง skill ชุดเดียวได้แรงมากๆนะครับ ในกรณีที่ใครมีบิยอนตินเนี่ยใส่เชลที่เป็นมังกรให้กับน้องเนี่ยก็คือน้องจะสามารถ buff เพิ่ม crit damage ตรงนี้ให้กับริโมชาได้ 2 รอบนะครับ คือ การมีบิยอนตินเนี่ยทำให้การบิวทีมเนี้ยมันง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ ถ้าหากว่าใครไม่ได้มีตัวละคร SSR ทั้งหมดเมื่อกี้นะครับที่ผมพูดไป ตัวนี้เป็นตัวที่ทดแทนได้แล้วก็เพื่อนๆมีแน่ๆนะครับ นั่นก็คือน้องเกรนะครับ คือเกรเนี่ยทำหน้าที่เดียวกับเฟรย่าเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เพื่อนๆมีกันทุกคนแน่นอนนะครับ หน้าที่น้องมีแค่ buff skill 2เนาะซึ่งมันอันเนี้ยมันทับกับในกรณีของหยางอยู่แล้ว แต่ถ้าหากเพื่อนๆอัพ skill 2เนี่ยมาจนถึงเลเวล4อ่ะ อันเนี้ยมันจะช่วยเพิ่ม Attack ให้กับริโมชาได้นะครับ แล้วก็ใช้ skill 3เนาะเพื่อตัดเลือด monster ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คือถ้าใครปั้นเกรเนี่ย แล้วก็อัด damage ให้หน่อยอ่ะแค่นั้นอ่ะมันก็ช่วยตัดเลือด monster wave แรกได้เยอะมากแล้วนะครับ แล้วก็เอาริโมชาไปปิด skill เนาะแน่นอนว่าคือพอน้องเอามาช่วย ตัดเลือด monster เนี่ย skill อ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องอัพก็ได้ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆจะต้อง build damage ให้กับน้องอ่ะเยอะหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ตัวละครที่จะได้ออก turn เป็นตัวสุดท้ายของทีมนี้นะครับนั่นก็คือน้องริโมชานะครับ ซึ่งน้องเนี่ยก็เป็นแกนหลักของทีมนี้เลย เป็นตัว damage ที่ ผมคิดว่าเอาตัวอื่นมาแทนไม่ได้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะใช้ตัว damage เป็นตัวอื่นอ่ะ เพื่อนๆก็จะต้องจัดทีมอ่ะเป็นทีมอื่นด้วย ผมคิดว่าทีมที่ผมจัดมาทั้งหมดเนี่ยตัว damage ตัวอื่นอ่ะน่าจะไม่สามารถเอามาเลียนแบบได้นะครับ แน่นอนว่า skill ที่เราจะใช้เคลียร์มอนนั่นคือ skill 3 skill เดียวนะครับ ดังนั้น skill 3เนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องอัพมาจนถึงเลเวล5ด้วยนะครับ สาเหตุที่ตัวละครตัวเนี้ย เป็นตัวละครที่สามารถเคลียร์ wave ทั้งหมดได้นั่นก็เพราะว่าไอ้ skill 3เนี่ยถ้าหากเพื่อนๆอัพมาจนถึงเลเวล5แล้วอะมันสามารถกระจาย damage ไปยังศัตรูทั้งหมดอะได้ถึง 100%นะครับ แล้วก็ passive ของน้องเนี่ยน้องจะสามารถลด cooldown skill ได้นะครับ ซึ่งไอ้กรณีเนี้ยมันก็จะทำให้เราอะสามารถปล่อย skill 3อะได้ถึง 3 ครั้งติดต่อกัน โดยที่ skill เนี้ยไม่มี cooldown นะครับ มันจึงกลายเป็นตัวละครที่แบบไม่สามารถเอาตัว damage ตัวไหนมาแทนที่ได้จริงๆนะครับ ก่อนจะไปพูดถึงโมดูลนะครับ ผมขอมาพูดถึงเรื่องของ shell ก่อนนะครับ นั่นก็เพราะว่ามันมี set matrix ตรงเนี้ยที่ค่อนข้างจำกัดเนาะ ดังนั้นผมจะขอพูดในส่วนของ shell แล้วก็ไปพ่วงกับของโมดูลทีเดียวเลยนะครับ shell ที่เราจะใช้นะครับ อันนี้ค่อนข้างบังคับว่าจะต้องเป็นน้องเขานะครับเลเวล 40 แล้วก็จะต้องปลดเป็นดาวทองด้วยนะครับ นั่นก็เพราะว่าเราต้องการ buff นะครับ เพิ่ม Attack ให้กับผู้ถือครอง 1,200 หน่วยเป็นเวลา 2 turn ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันเป็น buff สำคัญมากที่จะช่วยให้ริโมชาสามารถเคลียร์ wave 2 wave แรกอะได้นะครับ การที่มี Attack เพิ่มขึ้นมา 1,200 ตรงนี้มันเป็นอะไรที่เยอะมากๆนะครับ แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญหลักด้วยที่ทำให้ริโมชาสามารถเคลียร์ wave มอนทั้งหมดได้นะครับ ในส่วนของ matrix ที่ใช้งานได้เนี่ย อันเนี้ยอันดับแรกอะที่เราจะต้องใช้อะนั่นก็คือเซตโมเมนตัม12 ตรงนี้เนาะ ในส่วนที่รองลงมาอันที่ผมแนะนำมากที่สุดอะนั่นก็คือเซต Fury นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆหาเป็นเซต Fury ไม่ได้จริงๆนะครับ ผมก็ขอแนะนำเป็นเซต Onslaught เนาะ อันนี้ในกรณีที่เพื่อนๆยังไม่สามารถที่จะ ฟาร์มดันชั้น Inferno ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครแบบว่าทำทีมเคลียร์ Inferno ได้แล้ว แล้วต้องการทำทีมนี้ แล้วต้องการทำเวลาให้ดีขึ้นนะครับ ผมก็ขอแนะนำเป็น 1 นะครับ ก็คือ Momentum 12 เนาะ 2 ก็คือ Fury 8 นะครับ แล้วก็ 3 ก็คือ Fury Ace ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆสามารถทำเซต Fury Ace ได้ด้วยเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้ Rimosha ยิงแรงมากๆ แล้วก็จะทำให้โอกาสที่จะทีม fail อ่ะมันลดน้อยลงนะครับ ในส่วนของโมดูลนะครับ ก็อย่างที่คุยกันไปเนาะ พยายามหาเป็นโมเมนตัมนะครับ บวกกับ Fury นะครับ แล้วก็ถ้ากรณีที่ใคร late game แล้วนะ ไอ้ทางขวาเนี่ยก็เพิ่ม Fury Edge ไปอีกหนึ่งช่องนะครับ อันเนี้ย ผมไม่ได้ใส่ Fury Edge มา เพราะว่า นี่คือ Rimosha ดั้งเดิมนะครับ ที่ผมใช้ผ่าน Inferno ครั้งแรก นะครับเชลเอ้ยโมดูลทั้งหมดที่ผมใช้ตรงเนี้ยคือโมดูลที่ผมได้มาจากชั้นนรก 4 นะครับ ที่ผมฟาร์มในช่วงคูณที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นใครที่ไม่เคยผ่าน Inferno มาก่อนนะก็สามารถดูไกด์นี้ได้เหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ได้เอาโมดูลจากชั้น Inferno มาให้ทุกคนดูนะครับไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นจากนรก 4 ทั้งนั้นแหละ ไอ้ที่เห็นแดงๆเยอะๆนั่นก็เพราะผมฟาร์มบ่อยนะครับ มันก็เลยมี shell สีแดงเยอะแค่นั้นเอง นะครับ ในส่วนของค่าสถานะนะครับที่เราจะต้องโฟกัสเนี่ยคือเราพยายามทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะครับ ดังนั้นโมดูลทางฝั่งขวาเนี่ยทำเป็น crit damage 3ช่องเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เราทำเป็น crit damage 3ช่องเนี่ย พยายามนะครับใน 6 ช่องตรงนี้ทำ option หลักอะให้มันมี crit rate ให้ได้มากที่สุดนะครับ จะเห็นว่าอันเนี้ยผมมี crit rate แล้ว แต่ว่าอันเนี้ยผมยังไม่มีเลยนะครับ อันเนี้ยมี crit rate มี crit rate นะครับ มี crit rate มี crit rate แต่ว่า crit rate ของผมเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เนาะคือมันยังเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับ กลายเป็นว่า ค่า crit rate ของผมอะมันได้แค่ 50%นะครับ มันรวมอะมันยังไม่ถึง 100%นะครับ อันเนี้ยถ้าผมแนะนำนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้ทำค่า crit rate ให้ถึง 55 เนาะ 55 บวกโบนัสชนะธาตุ 15%นะครับ เป็น 70%นะครับ รวมกับ buff crit rate จากหยางอีก 30%มันจะกลายเป็น 100%พอดีนะครับ ในส่วนของที่เหลือเนี่ยก็ไปลง option ที่เป็นค่า crit damage เนาะกับค่า attack นะครับ พยายามทำให้ริโมชามันโจมตีได้แรงมากที่สุดนะครับ ในส่วนของ shell ก็อย่างที่คุยไปเนาะว่า shell อ่ะมันต้องเป็นเขาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เพื่อนๆยังทำ damage จากโมดูลได้ไม่ถึงนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมา re option นะครับในส่วนของ passive ของ shell ตรงนี้ได้นะครับ โดยช่องแรกเนี่ยพยายามหาให้เป็น attack เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนั้นนะคือดีที่สุดนะครับ ถ้าหาไม่ได้จริงๆ อย่างน้อยก็หาให้เป็น attack เป็นหน่วยแบบนี้เนาะ อย่างน้อยผมเชียร์ว่าควรจะรีหาเป็นสีทองนะครับ ในช่องที่2เนี่ยก็เป็น crit rate เนาะนั่นก็เพราะว่าโมดูลทางฝั่งขวา 3 ช่องอ่ะเราทำเป็น crit damage หมดเลยนะครับถ้าหากเราหา passive ที่มันเป็นช่วยเพิ่ม crit rate ได้อะตรงนี้มันก็จะช่วยภาระในการบิวโมดูลได้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเป็นไปได้นะครับผมเชียร์ให้เป็นสีทองนะครับแต่ก็เนี่ยฮะอย่างที่เห็นผมรีได้แค่สีม่วงนะครับ ทางช่องฝั่งขวานะครับอันนี้ผมแนะนำเป็น Blade of Hollow นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้ตัวละครธาตุลมเนาะไอ้พวกตัวสีเขียวอย่างริโมชาโจมตีแรงขึ้นอีก 12% นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะช่วยทำให้ damage ของริโมชา boost ได้เยอะมากขึ้นเลยนะครับ หลังจากที่เราจัดเรียงโมดูลเชลเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมา test ทีมเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ test ในการสู้ต่อเนื่องให้ดูนะครับเพราะว่าผมจะโชว์ด้วยว่าการตั้งค่าเนี่ยมันจะต้องตั้งค่ายังไงนะครับ เรียงทีมนะครับก็คืออย่างที่บอกเนาะถ้าเป็นไปได้ก็คือคลอสเนี่ยควรจะออกก่อน เฟรย่านะครับอันนี้ก็คือผมเรียงตาม speed ที่ผมทำเอาไว้นะครับแต่ถ้าให้ดีก็คือเอาคลอสเนี่ยมาไว้ลำดับที่3นะครับแล้วก็เอาเฟรย่าเนี่ยไปไว้ลำดับที่4นะครับในส่วนของการตั้งค่านะครับคือผมไม่ได้ล็อกเป้าไปที่ตัวไหนเลยนั่นก็เพราะว่า ริโมชามันจะเล็งโจมตีไปยังศัตรูที่มี buff ลดเกราะนะครับซึ่งในการ run จริงๆอ่ะเราไม่รู้อยู่แล้วว่าไอ้ buff ลดเกราะมันจะไปอยู่ที่มอนตัวไหนนะครับดังนั้นให้น้องเป็นคนเล็งไปเลยอันนี้จะดีที่สุดนะครับ การ test นะครับก็คือหลักๆก็คือ 1 ดูว่าคาซิโยออกก่อนมอนหรือเปล่านะครับพอคาซิโยออกก่อนมอนนะครับเราก็มาดูว่ามอนน่ะ ออกก่อนส่วนที่เหลือของทีมหรือเปล่ามีตัวไหนของทีมเราอ่ะที่ไปขัด turn มอนหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีก็คือว่าผ่านนะครับ อันนี้ก็คือการเช็ครอบที่3นะครับนั่นก็คือริโมชาปิด damage ตรงนี้ได้ไหมนะครับถ้าปิด damage ตรงนี้ได้ก็คือโอเคผ่าน wave แรกแล้วนะครับ รอบที่2ก็คือคาซึโยะจะต้องหลับมอนทั้งหมดนะครับทันทีที่เริ่ม wave 2นะครับ แล้วก็ turn มอนเนี่ยเห็นไหมเราจะไม่มีตัวอะไรไปคั่นนะครับก็คือมันจะเป็น turn มอนก่อนที่จะเป็น turn ของเรานะครับ แล้วก็ checkpoint ด่านสุดท้ายนะครับนั่นก็คือน้องริโมชาสามารถปิด damage ตรงนี้ได้ไหมอันนี้ก็คือ checkpoint ที่2นะครับก็คือการใช้ ulti ครั้งที่2ของริโมชาเหลือไอ้ตรงกลางตัวเดียวหรือเปล่านะครับแล้วก็ checkpoint สุดท้ายก็คือริโมชาจะปิด damage ครั้งที่3ตรงนี้ monster ตัวนี้ได้ไหมนะครับ โอเคถ้าหากว่าเพื่อนๆทำ checkpoint ทั้ง3จุดนี้ผ่านแล้วนะครับผมก็เชื่อว่าทีมเนี้ยเพื่อนๆผ่านแน่นอนตราบใดก็ตามที่เพื่อนๆทำ damage ริโมชาได้ถึงนะครับยังไงอ่ะมันก็ไม่ fail นะครับสาเหตุที่เห็นว่าผม fail บ่อยๆเนี่ยนั่นก็เพราะว่า1ริโมชาผมอ่ะ crit rate อ่ะมันยังไม่ถึง55นะครับมันยังขาดไปอีก5หน่วยซึ่งไอ้5หน่วยเนี่ยมันทำให้ทีม fail บ่อยมากนะครับแล้วก็2นะครับน้องคาซุโยะผมอ่ะบางครั้งมันหลับไม่ติดนะครับซึ่งการหลับไม่ติดอ่ะมันก็จะทำให้ทีมมีโอกาส fail ได้เหมือนกันนะครับตราบใดก็ตามที่ทั้ง2เงื่อนไขเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันนะครับยังไงทีมก็ผ่านนะครับโอเคสำหรับการรีวิววันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากว่าใครมีปัญหาตรงไหนนะครับมีตรงไหนที่คิดว่าผมยังอธิบายไม่ละเอียดและต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมก็สามารถถามทิ้งเอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้สนุกครับบ๊ายบาย สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากกลุ่ม Facebook Etheria Restart by AdNiick เอาไว้ด้วยนะครับ กลุ่มนี้มีเอาไว้สำหรับการพูดคุยกันเท่านั้น ห้ามไม่ให้มีการซื้อขาย ID กันภายในกลุ่ม หากใครสนใจ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ